เหมือนกันนะเว้ย หนีมันโม
เขาพูดถูกของคน
โมโมโมไปไหนแล้ววะเป็นนินจา
เฮ้ยเนี่ยเราเจอสถานที่หมู่บ้านมันควรเกิดแล้วแหละ
ไอ้เดี๋ยว จริงเหรอจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ใช่ เฮ้ยอะไรมีอะไรเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มีอะไรมีอะไรเฮ้ยอ่ะ
ไปโอไหมอ่ะ
เฮ้ย ผมเจอเสาหางฟ้า เฮ้ยพันใหม่
เฮ้ยเพชรเพชรขุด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 
เออไม่ใช่แล้วเฮ้ย
เหมือนกอริลลาเลย
ขอเลยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วอ๋อจะตาย หนีไปหนีไป ซ้าย
ลุงรอดปะเดี๋ยวลุง
ลุงไม่รอดแล้วลุงโดนเพชรหลอกดาวมันเอา
ลุง
เพชรมาล่อลุง
อะไร ลุงเหมือนกอริลลาผสมไดโนเสาร์เลย
คือหัวเราะพอดีแล้วโอ้
อันนี้อะไรดิกอริลลา
อันนี้มาอันนี้มา
ทำไม หัวสีน้ำเงิน
อันนี้มาฮีกับ อยากดูว่า หน้าเป็นยังไงอ่ะ
ไม่เอาแล้วหน้ามัน
อยากรู้ว่ามันเป็นโอ๊ย
ไปเลย
ตกลงไปไม่น่ารอดแน่เลยอ่ะ
ลงไปดิลงไปดิ อ่ะคุณไปแต่แล้วผมเดี๋ยวผมคุณว้ามาหาผมได้ คุณไปดูไว้หน้า
เฮ้ยพี่ไปพี่
เพราะว่าคุณให้คุณดูเลย
คือเราควร โยโย่กันนะโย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 
โร
เฮ้ยคนตรงนั้นอ่ะหาเรื่องกันเปล่านี่ตีหลังหนึ่งครั้ง
หาเรื่องเหรอ
โกยฮะชัดๆเลยอ่ะดูนั่นดิ
ใช่ไหม
คือความที่มันแบบ
ใช่ไหมเฮ้ยอะไรหัว
เล็บ เพื่อนเองเหรอเฮ้ยยอกกันด้วยอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
มันจะผมเห็นเป็นลูกพ่อแม่ลูกแน่ๆ
อุ้ย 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 กอริลล่า กอริลล่าอ่ะโยเยอะเลยโยเยอะเลยโยเยอะนี่ นี่
คุณยามันมี่ลูก
นี ลูกอะไร
คุณขุดเพชรเฮ้ยมีลูกด้วย
เฮ้ยลูก รังแกเด็กไปแล้ว มันลำโคตรโคตรชั่วเลยอ่ะ
คุณผมอยู่นี่ผมเห็น มาเลย ผมเห็น ไหน
เกือบแล้วเกือบตายของเจ้า มีขนาดของหลอกเด็กคุณยังจะตายอีกเหรอ นี่ผมช่วยเสาเนี่ยผมเป็นเด็กดีไหมล่ะ
ไปไปไป
ใครมันตีผมวะเฮ้ยลูกเด็กเฮ้ยเด็กเคนนี้มันเก่งเลยมันต่อยคนแล้ว
ฮ่าฮ่า เด็กเดี๋ยวนี้มันเถื่อนนะน้อง
เด็กเด็กแค่นี้มันต่อยใหญ่แล้วอ่ะ
เฮ้ย
ผมเป็นคนที่ต่อยมันก่อนอ่ะ
เฮ้ย
อยู่ไหน
คุณ อยู่นี่
อยู่นี่อยู่ไหนถามก่อนบอกไปกัดไปด้วย
อ่างไอ้นั่นน่ะบ่อน้ำอ่ะบ่อน้ำมันใหญ่ๆอ่ะข้างล่าง
บ่อน้ำเหรอคือคิดว่าผมรู้จักที่นี่มากพอเหรอ
ข้างล่าง คุณว้ามาดิ
มันไม่ลึกทึกดิ บ่อน้ำไหนวะเนี่ย
เจอคุณหรือไง
แต่นี่มันมีบ่อน้ำเลยเหรอเพิ่งรู้
ตรงไหนอะดิหลังเจอในเสาอะแล้วก็เดินตรงมาก็มี
เฮ้ย
ผมเห็นคุณแล้วอยู่นิ่งๆ ผมเห็นชื่อคุณ
โอเคตามมาตามมา come on come on เอาแล้วนะตอนนี้เรา ดูลาก่อนนะหลังเดี๋ยวผู้ช่วยเขาจะตามเองแหละ ตรงนู้นน่าจะครบไปกว่านะตรงนี้อึ๊บเอ้ย อุ้ย เฮ้ยเด็กมันในโสเด็กมันตาผมไม่หยุดเลยเอาเงินมันดีเนี่ย รู้นะว่าแค่น่ะไปทงฉันไปต่อยแม่นายนะแต่ว่า ขอโทษด้วยขอโทษด้วยล่ะขอโทษด้วย ขอโทษด้วย
ไม่ได้เลย
ผมอยู่นี่คุณบอกว่าจะตามผมไหมผมเห็นชื่อผมแล้ว
พวกคุณดิ้นอ่ะอย่าดิ้น
จะดิ้นทำไมอ่ะมันไม่
ไปอยู่อะไรบนต้นไม้เป็นลิงแล้วไง
เนโซอ่ะโอ้เนโซการ์ตูนผม
มานี่ โอ้ยลุงโตเท่าควายนะลุง ลุงผมจะรักลุงดิ
ลุงเดี๋ยวลุงเร็วเย็นๆกัน ช่วยด้วยผมไม่ได้ตัวเสาโทษเล็บเลนจัดการเนี่ย
เฮ้ยเราว่าอะไรวะวิ่ง
นั่นไงมันก็กระตุกผม
คุณก็ต่อบล็อกสิปีวัน
ไม่บอกไปจะรู้ว่าเอาไหม
โอ้ต้นไม้โอ้โหได้สอเลยวะเนี่ย ข้างหลังคุณน่ะอีกตัวนึงโคตรเรื่องแสง
ตีมันหน่อย
ไม่อะขุดหลุมก็แค่นั้นเดี๋ยวมันตามผมต่อ
เนี่ยเสาอะไรเอ้ยขึ้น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 เสื้อขึ้นนี่ขึ้นนี่ ขึ้นขึ้นขึ้น เอาแล้วเราสไตล์เดียวกันแหละแล้ว
ไม่ว่า
มันตามไม่ติดเลยอะทำไงดีอะ
ขุดมันเรียบร้อยขุด อาจารย์ขุดมันให้มันตาย ถึงว่าง่ายๆถูมันกับไอ
โอ้ยไอ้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 
คุณเอ้ยอย่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย เอาเรียบร้อยเรียบร้อย
เอ๊ะนอนสาลาลับดาน
ร้องเพลงเลยเนาะเฮ้ยออกไป ออกไป
อย่าไปได้
เฮ้ย
คืออะไร
นี่
คุณไปอยู่ตรงนั้นสักที ให้ผมดูไง กดย่อใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ดีนะ